พี่น้องมาเบิ่งเขาเกี่ยวข้าว บรรยากาศตอนเกือบ 1 ทุ่มแล้ว ฝนกำลังมาพี่น้อง เขาก็เลยพากันเร่งเกี่ยวข้าวแล้ว แมงตั๊กแตนหลายหลายเด้นี่ มันมีไฟแหละนะพี่น้อง แมงตั๊กแตนเอ้ย บินเต็มเลย เฟืองกะเป็นแถวอยู่ เดี๋ยวเขาก็จะมาใช้ใส่รถ รถมัดเฟืองต่อพี่น้อง รถมัดเฟืองก็สิแล่นตาม ตุ๊บปับ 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 มัดเรียบร้อย ออกกลับไปอยู่ข้างในถังข้างหลังรถ พอเสร็จจากนั้นก็จะเอา มันสิมีอันนี้เนาะ ท่อน่ะ พ่วงไปที่รถบรรทุกเนี่ย ก็ปล่อยข้าวใส่ เย็นๆ หูดังปะหนึ่งเอ้ย ฝนมานะพี่น้อง มืดมาเลย พาเลาะ โอ้ย หอมกลิ่นสุมไฟให้งัว ให้งัว พู้น ฝนสิไล่แล้วพี่น้อง พบพ้อกันอีกแล้วในช่องไทบ้านบันเทิงโชว์ บางมื้อเลาะ บางมื้อก็บ่เลาะพี่น้อง มื้อนี้พาเพื่อนๆ FC มาเบิ่งบรรยากาศยามแลงเนาะ ประมาณเกือบทุ่มหนึ่งแล้วพี่น้อง ฝนสิตกพู้น เมฆใหญ่มาบึ้มๆ เลยนี่ เย็นหูดังแล้วพี่น้อง ฝนใหญ่สิมา เดี๋ยวไทบ้านก็ต้องเก็บภาพอันนี้ก่อนเนาะ เห็นบ่ เขาก็ตอมข้าว เอาผ้าขะแยงตอมๆ ข้าว เก็บข้าวไว้ เดี๋ยวมันสิลอยไปกับน้ำพี่น้อง แมงหลายหลายเลยนี่ เฮาก็ใส่แว่นกันแมลง แว่นกันลมมาค่ะ โอ้ย ฟ้าเหลื่อมมากๆ โอ้ จั่งใดฝนสิมาตกเดือนพฤศจิกายนเนาะพี่น้องเนาะ เห็นพยากรณ์อากาศอยู่ว่ามันสิฮ้อนจนไปพุ้นละ ปลายเดือนพฤศจิกายนจั่งสิเป็นลมหนาวสิมาอีกเทื่อหนึ่งว่าซั่น ตอนกลางเว็นแถวนี้ก็ตากข้าวยาวไปหมดเลยในถนนคอนกรีตพี่น้อง เมฆดำทะมึนเลยมาจากทิศตะวันออกนะ ดีตั๋วแถวนี้มีหมอลำมื้อวานเนาะ ได้แสดงเลยอะ ฝนบ่ตกพี่น้อง เดี๋ยวก็จะพาเพื่อนไปดูเขาเกี่ยวข้าวฝั่งนู้นต่อ แล้วเราก็ไปกันต่อเลยจ้า ทางนี้ พาพี่น้องมาเบิ่งเขาเกี่ยวข้าว บรรยากาศตอนเกือบ 1 ทุ่มแล้ว มื้อนี้แถวบ้านกะฟ้าครึ้มพี่น้อง อันนี้ทางทิศตะวันตกเนาะ แมงหลายหลาย อันนี้ไทบ้านกะพาออกมาเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง พู้นเห็นบ่ไฟทางพู้น ทางพู้นเขาก็เกี่ยวข้าวคือกันพี่น้อง พี้ ฝนทางพี้ เมฆดำปึ๊ดเลย ทางทิศตะวันออก ฝนกำลังมาพี่น้อง เขาก็เลยพากันเร่งเกี่ยวข้าวแล้ว สิให้เบิ่งบรรยากาศ ดูแมงตั๊กแตนหลายหลายเด้นี่ บรรยากาศ เดี๋ยวนี้รถเกี่ยวข้าวก็เป็นรถน้อยเนาะพี่น้องเนาะ สามารถลงนาได้โดยที่มันบ่ติดโลม แล้วก็ใช้คนแค่สองคนเองพี่น้อง คือเกี่ยวปุ๊บกะ ข้าวก็ไปอยู่ข้างในที่เก็บข้าวเนาะ แล้วจากนั้นก็เอามาปล่อยใส่รถบรรทุกเลยนี่ รถบรรทุกก็สิมาจอดถ่าอยู่นี่พี่น้อง เฮาก็บ่ต้องยกกระสอบข้าวอิหยังเลย สบาย เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งเนาะ นี่บ่เข้าใกล้เด้ เพราะว่าแมงหลายหลาย มันมีไฟแหละนะพี่น้อง แมงตั๊กแตนเอ้ย บินเต็มเลย เฟืองกะเป็นแถวอยู่ เดี๋ยวเขาก็จะมาใช้ใส่รถ รถมัดเฟืองต่อพี่น้อง รถมัดเฟืองก็สิแล่นตาม ตุ๊บปับ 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 มัดเรียบร้อยนะ เกี่ยวแล้วเขาก็ไปอยู่ข้างในถังข้างหลังรถ พอเสร็จจากนั้นก็จะเอา มันสิมีอันนี้เนาะ ท่อน่ะ พ่วงไปที่รถบรรทุกเนี่ย ก็ปล่อยข้าวใส่รถบรรทุกเลย บ่ต้องอุ้ม บ่ต้องหยัง เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีงูดอก พาย่างเบิ่ง อยากเห็นเนาะ นี่ เบิ่งเด้อพี่ นี่ ก็ประมาณนี้ นี่ พี่บรรยากาศนะพี่ เมฆก็มา ฝนสิตกแล้วเด้นี่ สงสัยต้องเข้าบ้านแล้วพี่น้อง อากาศเย็นๆ กลุ่มฝนใหญ่มาก เมื่อคืนน่ะดีนะ ฝนมาตกเมื่อคืนมีหมอลำ หมอลำบ้านนู้น โคกจานทางนู้น ไป เดี๋ยวเราไปต่อพี่น้อง ไป เข้าบ้านต่อเลย เย็นๆ หูดังปะหนึ่งเอ้ย ฝนมานะพี่น้อง มืดมาเลย ฝน นี่พี่น้อง บรรยากาศทางพี้นี่ เขาก็ต้อม ต้อมข้าวเขา ผ้าขะแยง ผ้าขะแยงต้อมข้าว สังกะสีปิดไว้ ฝนมันสิตกล่ะ ก็เลยต้องเฮ็ดแบบนี้เนาะ ต้อมข้าว เขาเอิ้น ฟ้าเหลื่อมแมบๆ เลยแหม อ้าว ใส่ เฮาสิออกไปทางพี้ พาเลาะ โอ้ย หอม กลิ่นสุมไฟให้งัว ให้งัว นี่ ทางพี้เขาก็ต้อมข้าวไว้พี่น้อง ฝนมันสิตก พากันเอาผ้าขะแยง จุปุจุปุไว้เนาะ ยามแลงนี่ ว้าว ข้าวไว้เทิง โอ้ นี่เพิ่น อันนี้ก็ต้อมข้าวไว้คือกัน พี่น้อง แต่ข้าวได้นี่ ต้อมไว้ ต้อมไว้ ป๊าด สุดลูกหูลูกตาแล้ว